ระยะเวลาทำการแข่งขันนะครับขอบคุณครับ ครับขอความร่วมมือนะครับ และเป็นหนึ่งประตูหนึ่งครับสำหรับ BGPU จากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลขห้า วิกเตอร์
Filho, papai te ama muito.
ครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ สโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับสามารถทำ ครับก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ ผลการแข่งขันสโมสร บีจีปทุมยูไนเต็ดครับสามารถเอาชนะสโมสร
เกมวันนี้ก็ ต้องก่อนเกมก่อนนะครับแต่เรื่องการจัดตัวผู้เล่นอะไรก็มี การเปลี่ยนแปลงบ้าง rotation บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ายังมีชุดเดิมเล่นอยู่ประมาณ แปดเก้า คนอะไรเงี้ยก็ วันนี้ปัญหาหลักก็น่าจะเป็นเรื่องสภาพร่างกายแหละครับเพราะว่าเรารู้สึกว่านักฟุตบอลเร่งเกมไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอจบเกม สองหนึ่ง เอ่อเป็นสามแต้มก็ทำได้ตามเป้าหมายครับผม
ก็ เราก็ออกมาเยือน บี จี ซึ่งเราเราก็รู้อยู่ว่าด้วยศักยภาพผู้เล่นนะครับ แล้วกับการที่เราเล่นเกม นะครับเมื่อวันวันเสาร์มาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็มองว่ามันมันก็ไม่ใช่เกมง่าย แต่ก็เราคิดว่ามาวันนี้ถ้าเรามีแต้มถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ด้วย เราก็ยังต้อง ปรับแล้วก็แก้กันต่อไปนะครับ เพราะเรามีจังหวะที่ พลาดเสียง่ายไปนิดนึงเรื่องของสมาธิแล้วก็จังหวะ เพราะฉะนั้น ฟุตบอลทีมที่เขามี ความแน่นอน ในการในจังหวะจบสกอร์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เขาเล่นง่ายแล้วก็ เล่นอยู่ ในเกมแล้วก็แท็กติกของเขา ส่วนของเราเนี่ยวันนี้เราคิดว่า ครึ่งหลังยังไงเราเราก็คงต้องเปิดกับเขานะครับเพราะแต่ว่าทาง บี จี เนี่ยเขาก็เล่นค่อนข้างค่อนข้างเซฟแล้วและจังหวะของเราเนี่ยฟุตบอลพอไปถึงข้างหน้าเนี่ยเราเรายังสร้างโอกาสได้น้อยที่จะไปจบทำประตูเขานะครับ งั้น วันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทางทีม บี จี ด้วยที่เขา ทำได้ดีกว่าในวันนี้